แต่งเนี่ย
มันมีรูปไหม
มันมาจากนั่นมั้ง
ไม่เชื่อไม่เชื่อ คือไม่รู้
มีเราเห็น
มี
ซกมกยังไงเดี๋ยวมัน
รูป
คือพี่คือ
ไม่เคยคือไม่รู้จักพี่ไม่รู้จักมัน
พี่ดูผมแต่งตัวสิพี่สังเกตว่าผมแต่งตัวเนี่ยเค
คือมีสกุลบุรณชาติ
ยเห็นผมเอาเสื้อออกนอกชายกางเกงไหม
อ่า
ไม่มี
ไม่มีดูเล็บผมดูเล็บอะไรเนี่ยครับพี่คือ
อ่าอ่า
เขาก็มาขายปูเค็มอ่ะ
ไม่พี่คือมันจบโรงเรียนนายร้อยเนี่ยนะครับ
จบในร้อยแล้วเป็นไรเราไปขายปูเค็มก็ได้
คือแต่ง ไม่คือแต่งตัวไอ้ขายทำมาหากินอ่ะเราไม่ว่า
เอาง่ายๆคือมันโดนไล่ออกอ่ะแล้วก็ไม่ขายปูเค็ม
คือแต่ว่าการแต่งเนื้อแต่งตัวเนี่ยนะครับพี่มันไม่มีเขาบอกมันไม่มีสกุลรุนชาติอ่ะคือแบบใส่เสื้อก็ปล่อยออกนอกชายกางเกง
อืม
ก็มันกุ้ยอ่ะจะเอาอะไรก็มันล่ะ
ก็มันคือ ไม่พี่แล้ววันนี้เนี่ยนะพี่นะก็คือ
นะ
คุณผู้กองขา รู้ไหมคะว่าไออาคารรัฐสภาน่ะตั้งอยู่ในเขต
อ๋อไอตัวที่จุ้ยไปใส่หน้ากากไอ้หน้า
ไก่ปูเค็มนี่แหละ หน้ากากหมีดีละค่ะ
ไอ้กากขาว อ๋อไอตัวเนี้ยเหรอโอ้หน้าตาก็พอเป็นคนนะ
ฮะ
ก็ดูนะหน้าตาก็เป็นคน
พี่
นะ
ดูยังไงอะคะคุณพี่คะ
ดูมันเป็นคนก็คือหน้าเหมือนหน้ามันก็ยาวๆนั่นแหละเป็นคนดีแต่ทำไมมันแบบผมไม่เข้าใจ
คือพี่ คือ
นะคือ มันเขาเรียกผิดหวัง ยอมรับเลยนะครับว่าหน้ากากวีเนี่ยพวกเขานี่ผิดหวังมาก
ครับ
ที่ผิดหวังมากที่สุดนอกจากที่แอดมินของ V4 Thailand แล้วเนี่ย
ครับ
มันวันนี้เนี่ยมันมีเรื่องใน Facebook ขอทีมงานภาพขึ้นมาสักนิดนะ
อืม
ฮะ ภาพ V นะไอ้ที่มันเอาไอ้อัญชลี ไพรีอัญชลีวานิช
อะไรคะ
วันเรวานิชบุตรเหรอ
อัญชลีไพรีลักษณ์
โอ๊ยตายแล้วคุณพี่ปอง
เดี๋ยวละ
อีปองเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เออ
ไอ้ปองตองแปดของผมแล้วก็
พี่ปองค่ะ
ใครอีกหลายๆทุกคนเนี่ยเอาไป อยู่ใน
อืม
เพจตัวนี้
ครับ
ซึ่งชัดเจนอ่ะเขาพูดมาตลอดไงว่า V for Thailand ไม่เกี่ยวพรรคการเมือง
พี่มันจะไม่เกี่ยวยังไง
ไม่เกี่ยว
ที่โคราชบ้านผมเนี่ยนะมันมีสสสอบตกของพรรคประชาธิปัตย์เดี๋ยวจะต้องไปจัดการเนี่ยนะพี่นะ
ครับ อืม
แหมตัวเองเป็นสผู้สมัครอยู่โคราชนี่แหละพี่
ไม่เกี่ยวก็บอกไม่เกี่ยว
มันเป็นพรรคประชาธิปัตย์เลย
มันบอกไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวมันบอกมันบริสุทธิ์ใจมันทำอะไรไม่เกี่ยวอะไรทั้งสิ้นไม่เกี่ยวแล้วนี่คือสิ่งที่มันคิดไว้
มันต้องออก พี่เชื่อไหม
ไม่พระประชาธิปไตยพระประชาธิปัตย์พูดอะไรเนี่ยนะมันต้องคิดในทางตรงกันข้ามเพราะความจริงมันเป็นเรื่องตรงกันข้ามที่มันพูดทุกอย่าง
มันเรารู้มาตั้งแต่แรกแล้ว ใช่ อาจารย์สุชาเคยพูดมาบ่อยๆฮะว่า
อืม
ถ้าคนดีพูดว่าดีต้องบอกว่าเลว
เออ ใช่
นะฮะ
ใช่
บอกว่าใช่ต้องบอกไม่ใช่
อืม
โดยเฉพาะเปรมกับพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย
ครับ
จะไปทางเดียวกันหมดเลยคิดเหมือนกันหมด
ใช่ใช่
ฉะนั้นการที่บอกว่า V for Thailand ไม่เกี่ยวข้องกับทางประชาธิปัตย์เกี่ยว
เกี่ยวใช่
คือพี่คุณจะเกี่ยวคุณก็บอกว่าเกี่ยวก็ไม่เห็นจะแปลกเลย
มันชื่ออะไรนะผู้หญิงนะที่อยู่โคราชนะไม่เอา
ไม่รู้ไม่อยากจะจำหนังหน้ามัน
อะไร นะ
ไม่ไอแคนสาริกาเนี่ยนะที่อยู่เนชั่นเนี่ยนะมันอ้างเป็นหัวหน้า V for Thailand เนี่ยไอแคนนี่มันคุมไม่น่ามีเหรอเสรีไทยเนี่ย
เอ้าไอ ไม่ใช่คนละคนมั้งไม่ใช่แคนสาริกามั้ง
เขาอ้างเขาเป็นแคนสาริกาชื่อนี้บอกไว้ประกาศเลยนายอะไรชื่อจริงก็ออกมา
โอ้ยแคนสาริกามาจัดรายการอยู่นี่มันเป็นในอะไรไอ้ commentator ทางช่อง
เนชั่นครับโอ้โหเนชั่น
96.5 ของเนชั่นน่ะก็ที่กลุ่มนี้ก็ผมก็ชอบฟังอ่ะแหละ
คือพี่คือส รุปเลยเนี่ยนะคะคุณพี่ขาจากที่น้องมะแดงเนี่ยมีประสบการณ์ที่ตั้งแต่อีพวกหน้ากากมันบอกมันจะนัดมาตบน้องมะแดงที่แมคโดนัลล์ที่ราชป้ระสงค์เนี่ยนะคะ
อืม อืม โอ ย
ก็รอแล้วเรานั่งตั้งแต่บ่ายเที่ยงนะคะ ถึง4 โมง 5 โมงเย็นจนมีผัวไป3
อืม
คนเนี่ยนะคะคุณพี่ขา มันก็ยังไม่มาก็ได้ถามตำรวจที่มาคอยอารักขาน้องมะแดงเนี่ย บอกสารวัตรขาตกลงอีพวกหน้ากากหมีเนี่ยนะคะ
อืม
ครับ
มันมากันกี่ตัวอ๋อพี่ให้เลยพี่ให้เลยนะ เต็มที่เลยนะ บวกลบไม่เกินพัน
เดี๋ยวขอทีมงานเอาภาพไอ้หน้ากากวีนะฮะไอ้ที่เลหลังขายมาหน่อยฮะ
ครับ ครับ อ้าว มันขายไม่ได้แล้วใช่ไหม
เดิมทีนะอันหนึ่งตอนแรกนะครั้งแรก 500
ผมบอก
เท่าไหร่นะพี่
หลายร้อย
500
บ้า
ชุดนึงให้2หรือ300ชุดนึงให้3หรือ200ตอนนี้
500
ครับ
เอาเลหลังครับเลหลังขายปีก3ชิ้น100 ยกโหล300
พี่
บาท
ซื้อแล้วก็มีอะไรได้
10 โล240 บาทของมีจำนวนกัดจ้า
คือ
กูจะเจ๊งแล้วเข้าใจไหม
นี่และตรงนี้นะคะท่านผู้ชมขา
ไอ้ที่บอกครั้งแรกขายกัน500
500 500 พวกไฮโซแล้วรุ่นนี้ไม่เจาะจมูกเหมือนเดิม
400 500 ผมจำได้ แล้วมันหายใจยังไง
ต้องไปเจาะรูด้วย
แบบยังไงพวกหน้ากากโฟมมาเจาะจมูกกันนะ
ก็นี่ไง ครั้งแรกที่เขาออกมานะเขาใส่ใน Facebook เลยบอกรุ่นนี้หน้ากากไม่ได้เจาะจมูกมาเอาไปแล้วต้องเจาะรูก่อนนะไม่งั้นหายใจไม่ออก มันโง่ได้ใจจริงๆอ่ะ
ไม่พี่
มันคิดอะไรไม่รอบคอบอ่ะเนาะ
แล้วพี่
ไม่รู้
มันไม่มั่วซั่ว
ก็คือพี่ขนาดแค่ว่าสัญลักษณ์ของตัวเองเนี่ยแสดงว่ากระบวนการพวกเนี้ย
การจัดการมันแย่
กระบวนการมันแย่คือมันไม่คิดอะไรเลย
ไม่เขาคิดอย่างนี้เขาคิดว่าเขาได้ของเล่นใหม่มานะครับเข้าใจว่าได้ตัวนี้มาเสร็จแล้วเขาจะสามารถปั่นม็อบขึ้นไปสูงสูงสูงซึ่งมันจะไปคล้ายๆกับทางอียิปต์
นะ อืม
ใช่ไหมฮะคิดว่าโอ้โหจะออกมามืดฟ้ามัวดินใหญ่เยอะโอ้โหฝันไป
คือพี่ปัจจัยเนี่ยนะมันต่างกัน
คนละเรื่อง
คือมัน มีสองอย่างไงมันเป็นพวกเพ้อฝันใช่ไหม
มันเพ้อจริงๆ
แต่ว่าอันนี้เขาเรียกว่าเพ้อเจ้อ
เพราะจะคือไปที่ประเทศอียิปต์เนี่ยนะพี่ต้องยอมรับอยู่อย่างหนึ่งคือประเทศเขายากจน
ครับ
ประชาชนส่วนใหญ่ยากจนต้องการแก้ไขการปัญหา
เมื่อวานเราก็คุยกันเรื่องนี้
ใช่
แต่ประเทศไทยเนี่ยมันคนละเรื่องคือเมื่อวานพี่ไม่ได้มาจัดใช่ไหมคือน้องแมลงบอกว่าไป search หาข้อมูลมา
ใช่ ครับ ครับ
พี่ประเทศเรามีคนประมาณ70 ล้าน
ใกล้ๆกันนั่นแหละใกล้ๆกับอียิปต์แหละ
70 ล้านอินโดนีเซียมี200 ล้านพี่คิดว่าประเทศไหน มีจำนวนการขายรถ domestic use เนี่ย
ไทยเยอะกว่า
พี่ว่าประเทศไทยใช่ไหมคือประเทศไทย
อืม
500,000 คันเฉพาะขาย
อืม
5 เดือนแรกนะ
อืมอืม
สำหรับประเทศไทยเรา
อินโดนีเซียมีคน200 ล้านคนขาย
200 ล้าน
250,000 คัน
ก็ปกติธรรมดา
ไม่คือประเทศไทยน่ะรวยคนสามารถค่ะ
มันขึ้นอยู่กับระบบไง ก็ขึ้นอยู่กับระบบไงคือถามว่ารวยไหมก็วันนี้นี่ฟังตัวเลขข้อมูลมานะประเทศไทยตอนนี้มีหนี้ครัวเรือนเนี่ยนะเราทุกท่านทุกคนเนี่ยผมไม่เต้ทั้งหมดเนี่ยนะมีหนี้ต่อหัวแล้วนะ
ครับ ครับ ครับ
177,800 บาท
พี่พูดถึงแต่หนี้พูดถึงแต่หนี้เนี่ยไม่ได้
ไม่ใช
เวลาดูบัญชีมันต้องดูว่ามีหนี้แล้ว
่ ไม่ใช่หมายถึงอันนี้นี่ครัวเรือน
เขาต้องดูเดบิตเครดิต
มันต้องดูว่าทรัพย์สินเนี่ย
นะ อืม
สินทรัพย์มันยังไง
หนี้คุณไปซื้อมาทำอะไรคุณซื้อบ้านซื้อรถ้
ไม่ใช่ อันนี หมายความว่าเมื่อเทียบกับ GDP แล้วใช่ไหม
ใช่
คือ GDP นะรายรับรายจ่าย
ครับ
ของ GDP ทั่วทั้งหมดเนี่ย
อืมอืม
ทั้งหมด
นะครับมันออกมาเป็นอย่างนี้เนี่ยนะแล้วเสร็จแล้วมันก็ มาทอนกันซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ตามหลักการของทฤษฎีงบประมาณขาดดุลไง
อืม
อืม
นะพองบประมาณขาดดุลนี่หมายความว่าอะไรฮะเราต้องเอาเงินเนี่ยกู้มาอีกส่วนหนึ่งเพื่อไปสมทบเพื่อจะให้เป็นทุน
ให้งบประมาณมันเป็นทุน
ให้งบประมาณมันอยู่ได้
ครับผม
อืม
พอดีใช่ไหมซึ่งไอ้ยอดที่กู้มาเนี่ยมาเฉลี่ยต่อหัวแล้วมันคือคนละ170,000
อ๋อแต่ว่าคือไอ้หนี้ภาคครัวเรือนเนี่ยซึ่งถูกไอ้พวก
นะครับ
TDRI เนี่ยนะครับ
นั่นแหละมาเล่น
มันชอบมาเล่นเนี่ยคือหนี้ภาคครัวเรือนเนี่ยคือเขาต้องถามว่าประชาชนเนี่ยกู้มาเพื่ออะไร
จริงๆไม่ได้กู้
แล้วประชาชนสามารถคือสมัยก่อนเนี่ยนะพี่คือเราไม่สามารถจะเข้าสู่ไอ้
ศูนย์กลางการเงิน
ไม่ คือกู้ในระบบ
กู้ในระบบใช่
ประชาช นกู้นอกระบบ ปัจจุบันนี้รัฐบาลเนี่ยสามารถให้ประชาชนเข้าถึงแหล่งทุนได้
เขาไม่เห็นเป็นไร
พยายามป้อนเนี่ย
เออ
ก็เป็นไอ้นี่คือหลักนี่คือทุนนิยม
นะเดี๋ยวกลับมาหน้ากากก่อน
หน้ากากก่อน
หน้ากากยังไปไม่หมดเลยตอนนี้หน้ากากขาว V for Thailand
ก็เห็นกัดกันจะตายแล้วนี่พี่
นะ มันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมันก็บอกว่าเลิกแล้ว
ไม่ใช่สัปดาห์ที่แล้ววัน
ครับ
เมื่อสองวัน
อังคาร
วางการโพสมาเลิกแล้ว
นะมันบอกเลิกแล้วไม่เอาแล้วแต่วันนี้โดนกระแนะกระแหน
โอ
ใน้โซเชียลมีเดียในกระแนะกระแหนเฮ้ยใจไม่ถึงนี่ว่าเฮ้ยจิโก้ไปลูกนั้นนะฮึดนิดนึงครับบอกวันที่14เอาใหม่
อืม เอาให้มันทำ
พี่คือเดี๋ยวก่อนนะคือพอหน้ากากไอบีเลิกปุ๊บใช่ไหม
มันมีเทคโอเวอร์
มันมีหน้ากากลิงหลอกเจ้าออกมา
เอาลิงหลอกเจ้ามานิดนึงฮะขอหน้ากากลิงมาดูหน่อยดินะครับ
หน้ากากลิงหลอกเจ้าเนี่ย
ก็ดูนี่มัน ก็ใช้ได้จริงๆนี่ดูเอา SMS ลงนิดนึง นี่มันบ้าในใจอย่างเงี้ยดูเนี่ย อายุปูนนี้แล้วเนี่ยหุ่นอย่างเงี้ยผมไม่ต้องดูว่าใครเลย
ใคร
แก่ปูนเนี้ยมากกว่าพี่แล้วกัน
ไม่ถ้ามันถือค้องนี่มันก็บ้าแล้วอ่ะ
ไม่บ้าก็เมาอ่ะ
พี่คือลิงเนี่ยเขาถือคอผมไม่เคยเห็นหนุมานถือคองนะ
เอาก็ไม่รู้ก็เนี่ยมันก็บอกแล้วมันเอาภาพต่อไปครับอันนี้ก็ไปประชาธิปัตย์กัน
อ๋อ
ไปทำไมรู้ไหม
ไปบอกให้ประชาธิปัตย์ลาออก
แล้วคงเป็นไปได้หรอก
แล้วจะลาออกละพี่
เราจากอะไร
เป็นไปได้ไหม
เราอะไร
ลาออกมีอย่างเดียวถ้าผมจะขอให้เราลาออกจากความเป็นคนแล้วไปตายซะ
พี่ขาคือไอ
ใครมันให้ประชาธิปัตย์ลาออกจากอะไร
พี่เดี๋ยวก่อนนะ
สส
เดี๋ยวก่อนนะพี่นะคือนี่พวกนี้มันโง่นะ คือการถ้าลาออกตอนนี้เนี่ยนะครับต้องเลือกตั้งใหม่
เอาเข้าไป เออ เออ
ไม่ต้องเลือก
ต้องเลือกพี่
เออ
ทำไมประชาธิปัตย์ออกไป100 กว่าคนเป็นไร
ต้องเลือกคือกฎมันไม่ได้เหมือนตอนปี4
ไม่
4 3 4 สมัยชวนเพราะว่ามันยังไม่ได้อยู่ในคือถ้ามันค่าใกล้จะครบวาระเนี่ยไม่เกิน3
สมัยชวนน่ะเหรอ ทำไมอ่ะ
เดือน 6 เดือนเนี่ย
ไม่เป็นไร
ไม่จำเป็นต้องเลือกแต่ขณะนี้วาระเนี่ยมันยังมีอยู่เพราะฉะนั้นลาออกปุ๊บ
อืม
อืม
มึง
อ้าวไม่ใช่มันเป็นอย่างนี้เต้
ฮะ
ถ้าลาออกจริงใช่ไหม
ครับ
ออกหมดไม่ได้ไง
ก็ออกไปหมดสิ
เพราะอะไรรู้ป่ะสสปาร์ตี้ลิสต์ไง125คน
ก็ออกได้พี่
มันออกมาคือ
ก็ออกไปก็ออกแล้วก็ลาออก
มัน
เงื่อนเวลาไง
ใหม่ แล้วก็ออกใหม่ออกใหม่ออกใหม่
แล้วเสร็จแล้วอะไรรู้ป่ะ
อะไร
พอลาออกกฎของกกตบอกเลยถ้าพื้นที่ไหนว่างต้องเลือกตั้งซ่อม
ก็ใช่ไง
แล้วพรรคล่ะ
ฮะ
พรรคพลังเพื่อธรรมก็มีพรรคภูมิใจไทยก็ยังอยู่พรรคพลังชนก็ยังอยู่
ครับ
พรรคชาติไทยพัฒนาอยู่ก็เสียบสิ
ก็ใช่หมายถึงว่า
กล้าหรือเปล่า
ก็ลาออกครับบอกให้ลาออก
กล้าหรือเปล่า
มันไม่ได้เกิดสุญญากาศทางการเมืองอะไร
ไม่เกินหรอก
ไม่ที่ผมแปลกใจอย่างเดียวไอ้คนที่มัน
เลย
มันคิดได้ยังไง
ไปยื่นให้ลาออกเนี่ยนะ
มันคิดได้
มันเอาสมองส่วนไหนมาคิด
คือมันไม่ดูข้อกฎหมายไงพี่มันคิดว่าตอนเป็นเหมือนตอนที่ชวลิตลาออกไง
มันถึงต้องใส่หน้ากากลิง
อ๋อโอ้ชาวลิตลาออกนี่ชวน
พี่ ก็ใช่ไง
หน้าด้านหน้า
เขาดัน
ไม่ใช่ก็คือตอนนั้นเพราะว่ากฎหมายมันไม่บังคับว่าจะต้องมีการเลือกตั้งใหม่
ด้าน อ่า
ใช่ไหมครับพี่ว่าแต่ว่าตอนนี้คือในเมื่ออายุของรัฐสภาเนี่ยยังอยู่อีกยาวยังอยู่อีกนานต้องมีการเลือกตั้งใหม่ออกไปเลยออกไปเลยการหรือเปล่า
ยังยาวไกล อภิสิทธิ์กับสุเทพ
ช่วยตามใจม็อบ ลิงหลอกเจ้าหน่อยแหมอุตส่าห์ไปตั้ง 5 คน้
ถ้าอภิสิทธิ์กับเทพออกไปนะโอ ย ผมฝันเลยนะ
อ๋อผมก็รู้สึกอย่างนั้นนะเป็นสิ่งที่ดี
พี่คือที่มันออกไม่ได้เนี่ยนะพี่นะเพราะว่าเงินมันหมดแล้ว
ไม่ใช่
ไม่ใช่
มันกลัวรถกันกระสุนมันหาย
ไม่ใช่คือหนึ่งที่มันออกไม่ได้นะคือถ้าคุณต้องมีการเลือกตั้งใหม่ใช่ไหมมันไม่มีงบแล้วงบจากไทยเข้มแข็งเนี่ยมันหมดแล้วนายทุนก็
ไม่
ไม่
ไม่ใส่เงินไปให้แล้วก็เจ๊ง
เดี๋ยว
แล้ว
มัน
แน่นอน
เอกสิทธิ์สสไม่มีด้วยนะเราก็ชอบ
ก็ไปขอ เดี๋ยวมันก็ไปขอเนวิน
พี่ขา
คิดว่าเขามันจะให้เหรอ
พี่คือแล้วพี่คิดว่า
เพื่อนกัน
เนวินเนี่ยนะคะไม่เจ๊งเหรอคะพี่คือไม่เคยได้ยินรับเงินหมากาเพื่อไทยเหรอ
ก็ยังเหลือต้องอยู่ที่สุพจน์ทั้งหลายเนี่ย
ฮะก็ขนาดแม่ผมเนี่ยพี่แม่ผมที่ปากช่องเนี่ยยังบอก ไอ้เนวินมันมาให้ไอ้พรรคนี้มันมาให้
เนี่ยคราวนี้มาสรุปเรื่องหน้ากากขาวนะครับวันที่14เนี่ยใช่ปะ14หรือ17นะ
ฮะฮะ วันอาทิตย์
วันอาทิตย์นี่แหละครับ
วันที่จะถึงเนี่ยเขาบอกเขาจะไปรวมตัวกันที่
ที่เก่า
เก่า
ไม่ใช่ที่เก่า
ไม่ที่เก่าที่เขาเคยจ้าง
ไม่ V for Thailand นะฮะเขาจะบอกจะไปที่ World Trade
ไม่ใช่พี่ V for ไทยคือหน้ากากหนุมาน
ไม่ใช่
ไอ้หน้ากากหนุมานอาสานี่จะไปเซ็นทรัลเวิลด์
อาสา เซ็นทรัลเวิลด์
แล้วก็ V for Thailand ก็จะไปที่นั่นอีกเหมือนกัน
ไม่ใช่ไปสวนลุม
ไปสวนลุม
อ๋อจะหนีไปสวนลุมเหรอ
ไปสวนลุม
ที่เก่าของแป๊ะลิม
ไอ้ยะ
คือพี่ขาสลิมขาคือคนของพวกคุณเนี่ยนะคะก็น้อยอยู่แล้วมาเป็นหย่อมหย่อมเนี่ยนะคะแล้วคุณจะกระจายออกไปให้มันสองที่สามที่เนี่ย
เดี๋ยว
ไม่ผมเข้าใจเหตุผลของเขานะ
ทำไมอ่ะ
คือการที่เขาต้องแยกเป็นสองที่เนี่ยนะเนื่องจากว่ามันอยู่ที่เดียวกันนะไม่ชกกัน
เพราะอะไร
เพราะมันน่ะมันแย่งตังกันน่ะ
เพราะว่าเมื่ อ2 วันก่อน 3 วันก่อนนะ
แต่ชกกันไปแล้ว
อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยชกกันเป็นรอบแล้ว
หา
ชกกันแล้ว
ที่นู่น ที่หนามหลวง
ที่หนามหลวงชกกันไปแล้ว
ชกกันเรียบร้อยไปแล้ว
หา
มันชกมา2 ครั้งแล้วนะ
ใช่
ครั้งแรกนี่ชกกันเพราะว่าเมาเหล้า
เออ
นั่งตีติงกัน โอ้ยนัดแล้วไม่มาไอ้นั่นก็ไม่ดีไอ้นี่ก็ไม่ดีชัยวัฒน์นั่งกินด้วยกินเหล้ากันเหล้าขาวกินเหล้ากันที่เต็นท์
เบี้ยวเรานี่หว่า
กินอะไรคะคุณพี่ขา
กินสุราขาว
ตายแล้ว
สรท
ตายโอ๊ย
พอเสร็จตีคนโน้นทีตีคนนี้กูดีคนเดียวโดนถีบเลยชั่วเย็บ
โอ๊ย ใครโดนถีบพี่
นะ
ใครโดนถีบกาดเหรอ
กาด
คือ
อันนี้รอบหนึ่งนะรอบแรก
รอบแรก
ครั้งที่สองเมื่อวันซืนนี้ แจกกล่อง
กล่องอะไรพี่
กล่องข้าว
กล่องข้าว
พอเปิดมานี่เสี่ยวกัน3-4คนเสี่ยวกันเปิดมาไม่เท่ากัน2ไอ้300อีกคน500อีกคน1,000เฮ้ยทำไมไม่เท่ากันวะแต่กล่องข้าวตู้มร่วง <laughs> ถอนตัวกลับบ้าน